โรตีอันไหนกินแล้วขี้ดีอ่ะ เอาที่ขี้เร็วๆเลยนะ
โอ้โห
หกโมงเย็นนะ
มันกล่าว เริ่ม
แต่ผมไม่รู้จะได้ไปป่ะนะเพราะว่าถ้าผมกินแล้วผมขี้แตกผมก็ต้อง
เอาไอ้เหี้ย
นอนอ่ะ
ไอ้มันพูดไม่ดีแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยถ้ามันไง
ของนอกแผ่นละเจ็ดบาทนาย
เอาเหี้ยมึงไปแดกข้างนอกเลยดิไอ้เหี้ย
กูอยากกินที่เนี่ยมึงเอาปะล่ะ
มึงจะมึงจะเอากับกูหรือเปล่า
มึงเอาเมนูมากูจะสั่งให้หมดร้านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ สวัสดีจุงกระแม่เอาบบโอนกรุบกรุบคะเนียวันนี้เราเล่นกับพี่โจอี้ กาน่านะครับคือเขาเขาบ่นว่าคิดถึงผมก็เลยได้โอกาสมาถ่ายคลิปด้วยทีแรกผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกคิดจะไปหายังไงวะนี่นี่ <laughs> เดี๋ยวจะให้มา
กวนตีนเนี่ย
เออมากวนตีนในร้านอาหารแกแต่แต่จะไม่บอกแกว่านี่มากับผมนะเดี๋ยวผมมาถึงแล้วแต่ยังไม่เห็นแกมาเลยเดี๋ยวผมโทรหาแกก่อน
แต่ถ้าเขากระทืบมึงรีบช่วยกูเลยนะ
เออ
อย่าช้านะ
อย่าดราม่านะเพราะว่ามันคือการแสดงนะเดี๋ยวโทรหาแกก่อน นะ ต่อบลูทูธเว้ย
ครับผม
อาตุรันปะตะกาเทนะมาตุรันกิตาเนี่ยบรันอะไร
นอนนอนนี่แกนมันนี่กบะ
อ๋อแค่กันนะปุรันกันแต่ฮะเด็กก็รูปรันแต่แต่แต่กันนะ
อันนี้สนบานี่โกนี่แบบไม่โบมีแบบ
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับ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 
อืม
ถึงแล้วเนี่ย
เอาเหรออีกกี่นาที
ถึงแล้วเนี่ยจอดรออยู่เนี่ย
โอเคขอสักสิบนาที
โอเคครับครับครับ
ครับครับ
การตรังกันตรังกันตรังมันวะ
บ้านนี้พอได้แล้ว กูใส่ได้เออเออ
โอเคพี่
ครับครับ
One hour later.
นานมากถ่ายยัง คือ บอกกูว่าสิบนาที <laughs> เออนี่คือครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะแล้วก็ มันไม่มาสักทีเลยดับมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวสวัสดีเป็นแบบสไตล์เลยนะ
อ้าว
อาบุเฮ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรของมึงเนี่ยเป็นที่อะไรของมึง
เอ้าสวัสดีแบบภาษาบ้านพี่
บ้านผมใครบอกว่าเขาเล่นอย่างนี้เหรอเขาไม่ได้ว่าอย่างนี้
ผมนั่งเปิด YouTube เมื่อกี้เปิดดูเนี่ย
อันนั้นแค่ไว้เล่นกับลูกได้ไหม เอาไปเล่นกับลูก
เขาทำไงอ่ะ
อ่ะเนี่ยหลุดหลุดหลุดนี่อะไร บ้า
ผมดูในพี่ไม่ได้อยู่ชนเผ่านั้นอ่ะ
บ้านผมไม่ได้อยู่อย่างนี้จะบ้าเหรอ
อย่าบอกนะว่าอยู่ในเมือง
ผมเกิดมาเป็นเด็กเทพอ่ะ
เด็กเทพ
เด็กเทพ
กรุงอะไรบ้านพี่
เอาจริง
กรุงอะไรกรุงอะไร
ก็กรุงอักราไง
กรุงขัดอักรา
อ่างูเสียควายงู
กินข้าวยังเนี่ย
มึงไม่ต้องมาถาม
เลยก่อนนั่นเลยก่อน
โอ้โหไปไหนมาเนี่ย
ก็แวะมานี่แหละคิดถึง
จริงเหรอเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้มาถ่ายคลิปนะ
ใช่ ไม่ได้มาถ่าย
แหม
นี่
ได้ของถูกๆก็อย่างนี้แหละชอบมาถ่ายคลิปแล้วบอกว่ามาหามาหาสุดท้ายมาถ่ายคลิปเหี้ยอะไรก็ไม่ให้เลยอ่ะ
นี่ โอ้
เออ
มึงมึงปิดกล้องเลย
มันไม่
กูไม่กล้าถ่ายแล้วอย่างเงี้ย
เราไปเก็บกดมาจากใครวะ
เอ้าก็ใช่ไงมามามาถ่ายเออไป YouTube YouTube มึงก็ไปได้ร้อยล้านวิวไอ้เหี้ยมึงได้ตังค์มึงไม่ให้สักบาทเลยมีน้ำใจเปล่า
หมายถึงใครเนี่ย
ปิดปิด
ไม่ต้องกินไม่
กู กูอายถ่ายแล้วตอนนี้
มึงไม่ต้องถ่ายแล้วล่ะบอกแล้ว
ไม่มีคลิปลง
ก็ไอ้ไหนไหนไหมล่ะเห็นไหมเห็นไหมไม่มีคลิปมึงก็ต้องมาหากูให้ได้
ไม่มีคลิปลงเพจ
แล้วมึงถามว่าค่าตัวผมเท่าไหร่ไหม
เดี๋ยวถามดิถามดิอ่ะถามดิอ่ะ
อย่าเกียร์ไหม
ไม่
คลิปนี้จะเท่าไหร่ถามดิอ่ะ
อ่าเห็นไหมล่ะค่าถามไหมล่ะ กลัวเสียตังค์กลัวเสียตังค์
กล้าถามแต่ไม่กล้าจ่าย
นิสัยไง
เอางี้ผมเลี้ยงแล้วกัน
อะไรเลี้ยงอะไร
เลี้ยงไงเลี้ยงโรตีเนี่ย
ผมบอกคุณว่าผมจะกินโรตีไหม
พี่กินอะไร
ไม่ใช่ไงคุณไม่ได้ถามจะถามว่าจะเลี้ยงโรตี คุณว่าผมจะกินอะไรไหม
เออ
โอ้
โหถามค่าตัวกูไม่เป็นเลย
เอาก็ใช่ไงดูดิคุณมาเป็นไงแค่มานี่นะครับสวัสดีสวัสดีครับเชิญครับ ดูดิคุณมาอย่างนั้นดูดิแค่สองเมนูที่คุณสั่ง
โอ้พี่เดี๋ยวผมก็สั่งเพิ่ม
ก็ใช่ไงก็ต้องสั่งเยอะ
พูดพูดพูดซะพูดซะเสียเลย พี่เอาอะไรไหมอ่ะลูกน้องพี่กินอะไรไหมอ่ะผมเลี้ยงหมด
โอ้ย โอ้ยมันถูกหวยเหรอ
น้องน้อง
ไม่รู้ครับนี่มันอยู่ที่นี่
โรตีอันไหนกินแล้วขี้ดีอ่ะ เอาที่ขี้เร็วๆเลยนะ
โอ้โห
พี่ไม่ได้เข้าห้องน้ำมาหลายวัน
มา
มาซะเงียบ
ชาชาด้วย
ได้ครับได้
ชาใส่นมเยอะๆเลย
เขาสติดีไหมเนี่ย โรตีอะไรที่มีขี้ได้อะ
ลูกค้าร้านพี่ อันนี้คืออะไร
นี่โรตีโรตีธรรมดาใส่นม
ใส่นม
ใช่โรตี
ปกติไอ้ข้างนอกนี่มันจะเป็นแผ่นใช่ไหมถ้าเป็นโรตีธรรมดา
มันแล้วแต่มีสี่เหลี่ยมแล้วก็มีแบบนี้
อื้อหือ
อ๋อมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
มีสี่เหลี่ยมแบบ
ชาชักที่อะไรไม่ใส่นมเลยจืดจิ๊บหายเลย บอกใส่นมเยอะๆเยอะเคร้านนี้เนี่ย
ใส่นมเยอะๆปัญญาอ่อน
ประหยัดนมอะไรนักหนาวะ
อะไรของเขา
เขามากินมัน
อันนี้ใช่ไหมที่ขี้เร็วๆอ๋อ
ไอ้ไอ้ ดูดู เคยเห็นเขาไม่เคยเห็น
มันไม่เคยมากิน
ไม่ไม่เคยมา อาจจะ เขาโอเคไหมเนี่ย ไม่มี
โรตีมะพร้าวอ่อนอะไรแข็งนี่มันอื้อหือไอ้สัตว์จังก็หิน
เขาเป็นเขา
ฟันกูจะหักไหมเนี่ย
เก็บกดจากเมียมาเพราะว่าไอ้เหี้ย
ไอ้นี่เขาหรือเขาทะเลาะกับเมียมาหรือเปล่า
หรอ
อ้าวจริงๆว่ะ
เฮ้ยโทรศัพท์เข้า
หรอครับนาย อ๋อให้ผมมาขับรถหกโมงเย็น อืมผมอยู่ ราชสวายครับ
ห้าโมง
มากินร้านโรตีไอตัวดำๆอ่ะ
ดังดังดัง
ดำๆมากไอ้ดำๆอ่ะ
ดังดำพ่อมาสิ ไอ้มันแอบดักไอ้มัน
ไอตัวดำๆอ่ะที่อยู่ในโทรทัศน์อ่ะ
มันพูดเหมือนมันข่าว
พูดไม่รู้สึก
มันพูด มันพูดเหมือนมันข่าว
หกโมงเย็นนะ
เริ่มเริ่ม
แต่ผมไม่รู้จะได้ไปป่ะนะเพราะว่าถ้าผมกินแล้วผมขี้แตกผมก็ต้อง
เอาไอ้เหี้ย
นอนอ่ะ
กินแล้ว
ไอ้มันพูดไม่ดีแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยถ้าเป็นใคร รู้จักเหรอ
ไม่รู้ดู
เอาละ
มาด้วยกันหรือเปล่า
นายจะไปดูที่ถมที่เหรอจะไปดูที่ถมที่นี่เลยนายผมแนะนำเลยโรตีมันไปถมเนี่ยรับรองแม่งดินไม่ซุด
ไม่
เอาไอ้
โรตีแม่งยังแข็งเลย
ไอ้ไอ้
ถ้าซุดเดี๋ยวผมเอาหัวเป็นประกันเลยนาย
เอาหัวมาเป็นประกันไอ้เหี้ยนี่ดูมันพูดดูดู ไอ้
โรตีแม่งแน่นตึ๊บเหนียวรับรองที่นายไม่มีซุด
เหนียวแม่มึงดิครับ
มึงด่าใครวะ
ครับก็คุยไงคุณเนี่ยคุณจะกินนะตอนนี้คุณต้องกินให้ได้มันโอเคมาก
เออ นายแต่ผมไม่รับประกันนะว่าผมจะไปทันไหมนะผมต้องขี้อะไร
มึงไปตายเหอะใจอย่างนั้นน่ะเอรับประกันที่อะไรก็ไม่มีดูดิมันก็ต้องกินให้ได้
มันบอกใช้มะพร้าวอ่อนมันใส่หินบอกก็ไม่รู้
กินพ่อมึงดิใครจะมาใส่นี่
พ่อใครวะ
ไอ้นี่พ่อมึงไงไอ้คุยกับมึงอะเข้าใจไหม
กูใช่ไหม
มึงอะ
โอเค
เออ
แต่นายมาเอานี่ได้เลยสั่งไปถมที่ให้เต็มที่ไม่มีซุด
นี่นะมึงจะตายเพราะนายนั่นแหละเชื่อผม อะไร
โรตีแม่งแน่นตึ๊บเหนียวแข็งมาก
คนที่ใหญ่สั่งโรตีทันที
จริงๆโรตี เราจะพูดแบบแบบเป็นกลางๆเนาะ มันก็เหนียวเหมือนที่เขาว่า
ไอ้เหี้ยกูไม่เชื่อมึงกับมึงกับตัวนี้มึงมาด้วยกันหรือเปล่า
พูดเล่น
แต่แต่ แพงก็แพง
มาพูดจริงๆมึงยังแดกอยู่แล้วมึงจะมานั่งว่าว่าอีกอ่ะ
อร่อยนี่จะมาหาเรื่องผมอะไรนู้นคนนู้นเขาทำให้พี่อารมณ์เสีย
ก็มึงกับตัวดีถ้ามึงไม่ห้ามฝั่งนู้นอ่ะ
ของนอกแผ่นละเจ็ดบาทนาย
เอาเหี้ยมึงไปแดกข้างนอกเลยดิเหี้ย
กูอยากกินที่เนี่ยมึงเอาปะล่ะ
มึงจะมึงจะเอากับกูหรือเปล่า
มึงเอาเมนูมากูจะสั่งให้หมดร้านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ครับ
ครับ
ไอ้เมื่อกี้มึงคุยอะไรไม่เข้าใจครับคุยกับใครไม่เข้าใจเมื่อกี้ว่าคุย
เอาคุยกับนายกู
เออมึงคุยกับนาย
เออมึงเป็นไรไอ้ดำ
เอ๊ะอะไรนะมึงว่า
ไอ้ดำ
ดำด้วย
มึงว่าใครดำดำพ่อมาสิแล้วถามว่าโรตีไหนมึงก็ไปเจ็ดบาทมึงก็ไปกินที่เขาจักรยาน
ไอ้เจ็ดบาทอะมันแข็งข้างนอกอะมันแข็ง
เอาเลยเฮียนี่นี่แกงตรงไหนอ่ะ
โอ้โหนิ่มมากเลย
มันต้องอย่างนี้สิ
โอ้โหกินแล้วนึบนุ่ม
เห็นไหมเมื่อกี้มันไม่ได้พูดอย่างนี้เลยอ่ะ
เออผมด่าร้านข้างนอก
เขาด่าพี่หรือเปล่า
คุณด่าผมแล้วบอกว่าด่าหลังข้างนอก
ผมไม่ได้ด่าไอ้ดำเลยผมบอกว่าไอ้นั่นน่ะถ่านนะมันไปเก็บถ่านนะดำ
พี่อะเข้าใจผิด
ผมเข้าใจผิด
ใช่
หรือว่ามึงเข้าใจผิด
พี่อะเข้าใจผิดเขาไม่ได้ด่าพี่ที่ไหนอะ
ข้างนอกเนี่ยมันแข็ง ถมที่ได้เลย
โอ้ พูดถึงข้างนอก
เออ
ข้างนอก
โอ้
แต่เราไปข้างในอะเหมือนกัน
เหมือนข้างนอก
เหมือนข้างนอกไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
โอ้ย
เหมือนข้างนอกตรงไหนผมอยากรู้ดูดีๆของดีๆขนาดนี้มันหายาก
อร่อย
นี่นี่ตุ้มตามชีสเห็นไหมล่ะชีสมีเยอะมากเลยอ่ะ
นี่คืออะไร
ดูดิตุ้มตามชีส
ดูดิ ผมเปลี่ยนช้อนไปอันหนึ่งละ
กูคิดว่าตีไข่แล้วก็มาลาด
ไอ้เหี้ย เอาเดี๋ยวมึงมาด้วยกันหรือเปล่า
ไม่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 เฮ้ยมึงไข่มาเนี่ย
ก็มากับมึง
ไอ้ไอ้ไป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  ไปไอ้เหี้ยอ่ะ
เพื่อนผมเพื่อนผมแหม
ก็เพื่อนคุณก็ทำแบบนี้มึงไม่ต้องไหวหาพ่อมึง
เออ
กูไม่ต้องอย่างกับมึงกูไม่ตกใจกูไม่เล่นด้วย
ผมมา
มึงไหวหาพ่อมึงไม่ต้องไหวหรอก
ผมบอกผมไม่ได้ว่าพี่ดำจริงอะ
ดำพ่อมึงสิมันเหงือกกว่านี้แต่ป่ามึงมา
แหม เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปยืนเทียบกันดิ
ไปยืนเทียบดิ
ใครได้
เออใครดำกว่ากัน
ไม่ได้ต่างกัน
ไอ้นาย นายบอกไม่มาถ่ายคลิปเลย อะนายบอกไม่ถ่ายคลิปไม่ใช่เหรอ
ฮะ ถ่าย งวดที่แล้วได้ไปเยอะ
ก็ใช่ได้มึงมึงแบ่งให้กูบ้างไหม มึงแบ่งให้กูไหม
มามาโอ้โห
ไม่ไม่ต้องมามึงไม่ไม่ไม่อะไร
นั่งร้อนไม่นั่งร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งด้วยนั่งด้วย
อย่าถึงพูด นี่คนเรามันอยู่ที่ใจดิ
อยู่ที่ใจมึงพ่อมึงมึงได้เอาเอาตั้งอยู่ที่ใจ
ใจมันแดกไม่ได้ ใจมันแดกไม่ได้แล้วใจ
มึงนายบอกว่าไม่ถ่ายคลิปไง
เออแหมพี่มันไม่มีคลิปลงช่อง
มาหยอก
นายนายบอกไม่ถ่ายคลิป และนี่คือการโปรโมทใหม่ของมึงใช่ไหมจะมานั่งด่าร้านคนนี้ร่างคนนี้ถ้าลูกค้าไม่มากูไปหามึงที่บ้านแน่
ถ่าย
เออลูกค้าบอกเฮ้ยเขาพูดจริงหรือเปล่า แล้วมึงนั่ง
แข็งแข็ง แต่แข็งแข็ง
อันไหนแข็งอ่ะ
ข้างนอกหลายเจ็ดบาทอะ
มึงไม่เลิกเล่นอีกเหรอ
แต่อร่อยอร่อย
ข้างนอกกับข้างในอะไรอันไหนอะไรกว่ากัน
ข้างนอก
ข้างนอกเดียว
มึงออกไปข้างนอก
ข้างในเดียว
ไปกินข้างนอกก็
เอาข้างใน ใครจะมาก็มากูไม่มาแล้ว
กูมา
มึงมาแล้วไง
กูมาวันสุดท้าย
เนี่ย
มึงกับตัวดี ไอ้คลิปคลิปของมึงบอกไม่มีคลิปลงมึงก็เลยต้องไว้มา
ไม่มีคลิปลง
นี่แล้วมึงจะมานั่งเป็นเล่นแบบนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าร้านเขาลูกค้าไม่มาเนี่ยคุณไปหามึงเลยเนี่ยบอกว่านั่งให้ลูกค้ามาชิมเองดีกว่า
แต่
เออ
อืม
นี่แหละผมเชื่อการันตีเลยว่าถ้าไม่อร่อยเชื่อผมดิผมไม่เก็บตังค์เลยอ่ะ
อ่า
ให้ลูกค้ามากินเอง
อ้าวอร่อยไหมครับ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยแล้ว
โอเคกินฟรีมื้อ
ดี
ไอ้ไม่ใช่สองตัวเนี่ยมันไม่ใช่พวกมัน หมายถึงว่าจริงๆลูกค้า
อ๋อ
สั่ง โรตีมะพร้าว
อืม
รับรองครับอร่อย มะพร้าวอ่อน
ถ้านายผมเห็น
หอมด้วย
อืม
นายมึงอีกอ่ะ
ถ้านายเห็นสั่งเป็นตัน
นายอย่าพูดที่เล่นนายนายของมึงอีกอ่ะกูไม่
เขาสั่งเป็นตันไม่ชอบเหรอ
สั่งไปกินแล้วครับ
สั่งไปถมที่
เห็นไหมเขาอยากให้คนตอบเขาให้ผมกูไม่ตอบไง
ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
มึงไม่ต้องมาถามว่าร้านกูเปิดกี่โมงกูไม่บอกมึงว่าร้านเปิดสิบโมงถึงสี่ทุ่มกูไม่บอกหรอก
เอาแย่เล่น
อยากเล่นที่ไหนนี่แบบนี้ถ้าลูกค้าลูกค้าคิดว่าเฮ้ยร้านนี้มันไม่สะอาดเดี๋ยวมันไม่มา
อันนี้มะพร้าวเหรอ
ผมจะ
มะพร้าวอ่อน
อ๋อภาษาอังกฤษ
มาโคโคนัทเดียงโคโคนัทไม่ต้องเล่น กูเครียดแล้วเนี่ย
คือตอนนี้เดี๋ยวเรา
มันรออะไรมึงไม่ต้องรออะไรเดี๋ยวนี้รออะไร
ไม่เดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้ว
มึงไม่ต้องมาปิดคลิปหรอกตั้งหัวพ่อมึงมึงไปไหนก็ไป
บอกว่ามึงไม่ได้ถ่าย
คลิปเหี้ยอะไรกูไม่ได้ถ่ายกูไม่ได้เล่นกับมึงด้วย
คลิปนี้ก็หวังว่าจะได้ตังค์เหมือนคลิปที่แล้วนะ
ไม่ต้องมาได้เหี้ยอะไรเลยอ่ะถ้ามึงทำแบบนี้
มึงฆ่ากูดีกว่า
มึงฆ่ากูดีกว่า
เราไม่มีเราไม่มีคลิปลง
เจตนาไม่ต้องมาบอกไม่มีเจตนาไม่มีคลิปมึงก็ไปหาคลิปที่อื่นมันไม่ใช่ที่นี่
ไม่
อย่าลืมนะครับคุณโรตีชาชักอยู่ที่นี่เนี่ยลาดสวายวินเทจลำลูกกา
เออขายของดีกว่าเรา
ซอย
คลองสี่
อ่า
นี่
คุณมาที่นี่แหละครับต้องการอะไรก็มีวันเสาร์อาทิตย์มีข้าวหมกไก่อร่อยด้วยนะครับ
นี่
ถ้าไม่อร่อยนะไปอมขี้มาไม่ปนซ่าอันใส่ในเฮียเนี่ย
อ่า
โอ้โหที่มา
ไอตอนที่แกโปรโมทมึงตัดออกนะ
แล้วแต่มึงละกูรอคลิปนี้ออกก่อน